นี่คือเบคอนของเรานะครับ นี่ก็เบาไฟไว้ก่อนนะครับ เราจะให้เบคอนมันคายน้ำมันออกมานะครับ เพื่อความอร่อยอร่อยของเห็ดสวรรค์นะครับ นะครับเห็ดสวรรค์ แบกยากแบกเย็นเหลือเกิน ช้าไม่ต้องขาดมากเสียเวลา ครับตอนนี้เบคอนของเราก็กำลังได้ที่พอสมควรนะครับ แล้วก็เอาเห็ดสวรรค์ใส่ลงไปเลยครับ คลุกเคล้าจนกว่าเห็ดจะสุกนะครับ มันหล่นจะได้ใส่แม่งให้หมด ครับวัตถุดิบพิเศษนะครับที่คิดว่าไม่เคยมีที่ไหนลองใส่มาก่อนนะครับมันคืออิชิตันนะครับ จะอร่อยปะวะกูก็ไม่รู้ลองใส่แม่ง เห็ดผัดอิชิตันอาจจะอร่อยก็ได้นะครับไม่แน่ไม่แน่ กลิ่นหอมน้ำผึ้งมาเชียว โอ้โห เห็ดเริ่มสลดนะครับ ระวังเห็ดจะช้ำ เห็ดผัดอิชิตันโอ้โหแม่งบรรเจิดจริงๆ อันนี้เขาบอกก่อนนะไม่ใช่กาแฟนะครับมันคือข้าวคั่วที่ทำเอาไว้นะครับประมาณนี้นะฮะ มันไม่ใช่กาแฟ ครับแล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไป วัตถุดิบต่อไปครับมันคือผงลาบจากความเดิมจากตอนที่แล้วนะครับ นี่เหลืออยู่น้อยใส่มากหมด ลาบอิชิตัน ลาบเห็ดอิชิตันนะครับ โอ้กลิ่นแม่งหอมมากขอบอก ครับเราได้ความหวานจากน้ำตาลแล้วก็อิชิตันไปแล้วนะครับ มันก็ต้องมีความเค็มกันมากครับมันคือทาคุมินะครับโอ้ขวดใหม่ด้วย แกะแม่งเลย ใส่ไปความเหมาะนะครับ เชาะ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  กำลังดี จากนั้นก็เริ่มกันต่อเลย ดูดีมากขอบอก เสร็จแล้วครับนี่ก็ใส่จาน หอมกำลังดีเลยทีเดียว ครับเสร็จแล้วครับนี่ก็ หน้าตาของมันนะครับประดับด้วย อะไรเนี่ย ปลาหมึกญี่ปุ่นนะครับโอ้แม่งออกมาดูดีจริงๆเลย ผมบอกว่าหลายคนถามว่าอาจจะมีคำถามนะครับว่าปลาหมึกญี่ปุ่นมาเกี่ยวอะไรนะครับเพราะว่าอิชิตันที่เราใส่ไปแล้วเป็นชาญี่ปุ่นครับเราก็เลยเอาปลาหมึกญี่ปุ่นเอามาใส่ตกแต่งให้มัน ดูดีนะครับโอ้โหหน้าตามันก็ดูดีมากครับสีสันสดใสจริงๆเลย ส่วน เผื่อมีบางคนถามว่าจะแดกแล้วท้องเสียไหมกูก็ยังไม่รู้นะครับก็จะลองแดกดูนะแต่ เขาบอกว่าจากที่ลองชิมแล้วรสชาติไม่เบาเลยทีเดียวครับอร่อยมากนะครับ ตัวเห็ดนะครับก็มีความเผ็ดกลมกล่อมนะครับแล้วก็มีรสชาติหวานจากอิชิตันขึ้นมานิดหน่อยนะครับนี่ก็ เป็นเมนูง่ายๆกากๆที่สามารถไปทำได้ที่บ้านนะครับนี่ผมก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ